สวัสดีครับน้องแนน
โอ้ยเอาอีกนะ
<laughs> น้องแนนเอารถมาขายอีกแล้วครับ
เดี๋ยวพ่อเห็น
ทำไมพ่อว่าเหรอ
หนูบอกพ่อหนูไม่ได้มา
ไม่เป็นไรพ่อไม่ได้ดูช่องหรอก
อย่าเพิ่งให้หนูไปอยู่ตรงนู้นก่อน
<laughs> วันนี้น้องแนนเอารถมาขาย <laughs> นี่นะครับ เป็นผู้หญิงที่ สวยแต่ว่าลุยมากเลย เห็นไหม อะไรนะ วันนี้มีรถมาขายเยอะมาก แดด3คันน่ะ เอาทีละคันเอาทีละคัน ค่อยๆลงมาค่อยๆลง โอเค ใจเย็นแนนใจเย็น โหนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย สุดยอด สวยแถมลุยแถมลุยต่างหากไม่ใช่ว่ารวย <laughs> แถมลุยเอาค่อยๆแตะเบรกลงมา
ลงมาประคอง เอากุญแจมาด้วยนะ
โอ้โห
เปลี่ยนซีลมาหมดซีลผมเปลี่ยนมาหมดแล้วนะ
นี่
มันไม่มีขาตั้ง
โอ้โหนี่ครับ
คู่สองคัน
มหกรรมแดดนิวครับ ของดีราชบุรี ราชบุรีหรือการนะ โอ้โหสวยอ่ะมีแต่คันสวยๆเลย แดดมีแดดมา3คันนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้โหดูยืนเท้าสะเอวไม่โอ้โห ไล่ออกเลยดีไหมนี่ เอ้ย นี่3คันเลยนะครับแดด3คัน3สี เห็นบอกช่างลาอยากจะได้แดดพอดีเลยเลยจัดให้เลย ว้าว เดี๋ยวรอมาชมรีวิว สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับวันนี้น้องแนนเอาแดดมาขาย มี3คันแล้วก็มีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยนี่ เมตอง1นะครับ สตาร์ทมือ เดี๋ยวดูกุญแจให้หน่อยสิว่ากุญแจคันไหนเป็นคันไหน ตอง1สตาร์ทมือ ว้าว เสียงใสๆเลยอะ เมตอง1สตาร์ทมือนะครับวันนี้น้องแนนเอามาขาย มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย ประมาณนี้ สวยดีสตาร์ทมือด้วยครับหายากมาก ว้าว อันนี้ก็ แดดนิวนะครับน้ำเงิน น้ำเงินดำ เขียวขาว แดงดำ โอ้อันนี้ก็ใส่หม้อน้ำมีเนียมมาแล้ว คันนี้ก็เป็นหม้อน้ำเดิมคันนี้หม้อน้ำมีเนียม นี่นะครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้คุยเรื่องราคากัน นะ เดี๋ยวลองติดเครื่อง ลาติดเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยซิว่าเครื่องประมาณไหน เครื่องดีไหม ดี <laughs> เชื่อดีก็ดี ฮะ ถูกคันไหมกุญแจดูให้หน่อย
คันแดงกุญแจดอกเดียว
ฟังเสียงหน่อย สตาร์ทง่ายเนาะ อ่ะ โอเคประมาณนี้ก่อน อ่ะฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนอ่ะคันนี้ล่ะ เดี๋ยวให้น้องแนนมาสตาร์ทเองเลย
โอ้พี่ตายตายไม่ไหว
ขนาดยกรถเอาลงรถยังเอาลงเองเลย เสียงเหมือนกันเป๊ะเลย
คันแดงมันปลาย LS พี่
โอเคประมาณนี้ คันนี้ล่ะ อ๋อคันนู้นเป็นปลาย L คันแรกเป็นปลาย L อันนี้ก็เป็นตรงรุ่น รถทุกคันก็มีเก็บสภาพมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็ ดูแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับก็เป็นรถ
อันนี้โชคหน่อย
เก็บสภาพ เป็นรถเก็บสภาพมาแล้วชุดสี ช่างมั่งเป็นมะเร็งพอดี โอเค อ่ะเมื่อกี้ก็อ๋อลาเอา ไปแน่นอนแม้สตาร์ทมือโอ้ขี่แบบเสียงใสๆเลย ไปละ <laughs> สตาร์ทมือนะครับ เป็นไง นิ่มๆไหม รถเดิมมากเลย อ่ะก็มีเมตตองหนึ่งนะครับสตาร์ทมือแดด3คันอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคา ขอราคาแบบเน็ตๆเลย แดดตกคันละเท่าไหร่ราคาเท่ากันไหมทั้ง3คันเนี้ย
สามคันนี้หนูขอราคาเท่ากันเลยแล้วกันเอาไป25,000
คันละ25,000เหรอ3คันเนี้ยนะ เอกสารครบไหม มีครบหมดเลย คันละ25,000แล้วเมตตองหนึ่งเท่าไหร่
คันนี้น่าจะให้ได้12,000ค่ะ
12,000เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจนะครับ เมตตองหนึ่งแดด3คันนี้นะเดี๋ยวผมขอกดราคาน้องเขาก่อน กดราคานะครับไม่ได้กดอย่างอื่นนะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็เอามาจากไหนนะราชบุรีนะครับขนมาจากราชบุรีนะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปทั้งสวยทั้งเก่งนะครับวันนี้เอารถ2จังหวะมาขายหลังจากที่ห่างหายไปนานสำหรับน้องแนนนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าน้องแนนเคยเอารถมาขายให้กับผมนะ
ที่ห่างหายไปเก็บงานค่ะ
ฮะ ไปเก็บงานนี่หายไปเป็นปีได้มา3คันเองเหรอ
หนูหายไปจากพี่ไม่ถึง3
อ๋
เดือนเลย
อ 3 เดือนนึกว่าหายไปเป็นปีเพราะไม่ได้เจอกันนานมากแล้วโอเคขอบคุณน้องแนนเดี๋ยว ขอกดราคาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวใครที่สนใจนะฮะทั้ง3คันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีมาเปิดราคาอย่างแน่นอนครับตอนนี้ก็ขอไปต่อราคาน้องเขาก่อน